เสียดายไม่มีดอกเสี้ยวเนาะ
จะจะออกเดือนมกรารอรอมกรามาอีกครับ <laughs> มาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> มาหาลุง คุณพ่อบอกว่าให้มาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกไหมมาอีกไหม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสุขแบบไทยใจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาใหม่ค่ะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีโอ๊ต ศศิวัฒน์เลิศวิริยประภากับทีมงานสุขแบบไทยใจพอเพียง จะมาพบกับท่านที่นี่ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปีที่แล้วช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน โอ๊ตไปถ่ายทำรายการที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่แรกไปสวนดอกเก๊กฮวย แล้วก็หาข้อมูลอื่นๆเพิ่มไปด้วยค่ะ ไปเจอกระทู้หนึ่งในพันทิป ดอท คอม ไปสะดุดตากับกระทู้น้ำตกผาดอกเสี้ยว เห็นน้ำตกแล้วก็ทำให้นึกถึงตอนไปเที่ยวที่ลาว น้ำตกตาดกวางสี สุดยอดของน้ำตกจริงๆค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในตอนนี้ก็เลยจะพาไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ แบบสบายๆมากๆแต่โอ๊ตคิดว่าน่าจะชดเชยให้หลายๆคนที่อดเที่ยวช่วงโควิดกันได้ สำหรับทริปนี้ค่ะ โอ๊ตเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆเรื่องมากๆเลยค่ะ น้ำตกผาดอกเสี้ยวอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจะเคยได้ยิน แต่ถ้าพูดชื่อน้ำตกรักจัง ตั้งตามชื่อหนังเนี่ยแหละค่ะ หลายคนคงจะร้องอ๋อเลยใช่ไหมคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นทริปง่ายๆ คิดเอาไว้แค่ว่าจะไปรับพลังจากธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เหมือนไปตาดกวางสี พวกเราทีมงานเลยไม่ค่อยได้วางแผนถ่ายทำละเอียดนักค่ะ
วันนี้เราต้องมีไกด์เพราะว่าเราก็จะยากนิดนึง
เดินไปหน้าตัวผาดอกเสี้ยว
เราจะไปกับไกด์ที่แบบอายุน้อยที่สุดประมาณสัก หกสิบแปดคุณลุงละค่ะ ใช่ไหมคะใช่เลขถูกไหมคะคุณลุงละค่ะ
ครับ
ระยะทางแค่สองโลครึ่งแต่ว่าเราเดินประมาณสองชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเราถ่ายรูปไปด้วยก็อาจจะนาน
ระยะทางสามโลครึ่ง
รู้อายุไกด์เราแล้วบอกเลยนะคะว่าโอ้โหเดินไปเดินมานี่เดินเก่งกว่าเราอีกอ่ะ คุณลุงล่าคาบอกว่าน้ำตกผาดอกเสี้ยวเดินง่าย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเดินลงมากกว่าเดินขึ้น ระยะทางก็ไม่มากใช้เวลาก็ไม่นานค่ะ โอ้โหคนเมืองแบบพวกโอ๊ตฟังแล้วไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ แล้วก็ไกด์มืออาชีพของเราก็รู้ใจพวกเราด้วยนะคะว่ามาเที่ยวด้วยมาทำงานด้วย ก็เลยเดินให้แบบชิลๆแล้วก็ไม่เร่งค่ะขอบคุณคุณลุงล่าคามากๆเลยนะคะ
คุณลุงมีข้อระวังอะไรบ้างเวลาเรามาเดิน หรือว่าเป็นทางมนุษย์อยู่แล้วสัตว์ป่าไม่ค่อย
สัตว์ป่าไม่ค่อยมีครับจะมีแต่ชะนีเนาะ
มันจะมาทำอะไรเราไหม
ไม่มีครับจุดทลายเราไม่มีเขาเขากลัวเขากลัวคน
เขาจะอยู่ข้างบนเหรอคะ
ครับแต่ป่ามาป่ามากว่าเยอะเนาะเพราะ
ค่ะ
มันมาทีก็เจอมาทีก็ไม่ได้เจอครับ
อ๋อเจอชะนีเหรอคะ
ครับ
ขนาดเราเข้าไปในบ้านของสัตว์ป่า สัตว์ป่ายังต้องหนีมนุษย์เลยอะ แสดงว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสุดๆ สำหรับช่วงนี้นะคะ มีโควิดนักเที่ยวก็น้อยลง น้ำตกผาดอกเสี้ยวเนี่ยจริงๆเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ บรรยากาศก็เลยค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไงคะ คนไทยก็มีไปเที่ยวบ้าง แต่ว่ารวมๆแล้วก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
แต่ว่าฝรั่งฝรั่งมาเยอะเนาะแค่
ที่นี่เหรอคะ
ท่านไม่เป็นโควิดนี่ฝรั่งเต็มเลยครับ
เสียดายคนไอ้ฝรั่งก็เลย ไม่ได้มาเลย
ฝรั่งยังไม่ได้มาแต่ปีปีหน้า เอามาจะได้เนาะสงสัยจะมาได้นะปีหน้าเนาะ
วันหนึ่งนี้คนเข้าประมาณสักเท่าไหร่
ประมาณร้อยร้อยกว่าคนเนี่ย
อ๋อ
น้อยที่สุด
ร้อยร้อยกว่าคน
ปีนี้ครับ สมัยโบราณนี่เขาปลูกฝีอะไรเนาะ ก็
อืม
มีเขาเป่า เผาป่าด้วยแล้ว ด้วยลบไปหมดเลยเนาะ
อ๋อ
ด้วยเขาลบหมดเลยช่วงนี้ก็ดีขึ้นเนาะ พัฒนาขึ้นแล้วก็ รักษาต้นไม้อะไรเนี่ย ช่วยกันเนาะ ต้นน้ำราชาก็ช่วยกันเนี่ยกับไฟก็ต้องช่วยกัน ทุกบ้านเลยไม่ใช่บ้านเดียวนะครับ
อืม
แต่แต่ละบ้านนี่เนี่ยกับไฟต้องมีทุกบ้านเลยครับ แต่ถ้ามีเวลาเขาปลูกไฟเนี่ยเราไปดักจะง่ายครับ
คือเมื่อก่อนเขาปลูกฝิ่นเยอะ แล้วก็ในหลวงมา
เยอะ
ก็มีการเข้ามาฟื้นฟู
เมื่อปูฟีเมื่อปูฟีเยอะนี่ลุง
มีอาชีพอื่นทดแทน
ปูปูฟีเยอะเลยนะลุงนี่ไม่ได้อยู่นี่ลุงอยู่เวียงแหงก็
อ๋อ
มาได้เข้าครัวที่นี่ครับ
ที่น่านนะคะ อ๋อ
มาได้เข้าครัวที่นี่ก็พัฒนากันชาวบ้านมาปรึกษางานหารือกันนี่ก็ดีขึ้นเยอะครับ
น่าชื่นชมที่นี่ก็คือเขาอะเป็นชุมชนเข้มแข็งมากๆ ชาวบ้านทำเรื่องการท่องเที่ยวกันเองแทบครบทั้งระบบค่ะ มีไกด์ มีการพัฒนาสถานที่อนุรักษ์พื้นที่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายด้วยนะคะ ระหว่างทางก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆ เป็นระยะระยะค่ะ พืชบางอย่างถูกใช้แทนยา และอยู่ไกลเมืองขนาดนี้ค่ะ ยาที่หาได้ในป่าก็ต้องเป็นต้นไม้เหล่านี้แหละค่ะฟังแล้วก็เห็นใจคนในพื้นที่ห่างไกลเวลาที่เกิดเจ็บป่วยคับขันเลยนะคะ ว่าเป็นงานยากสำหรับพวกเขาจริงๆอ่ะ
อบรมแล้วก็เป็นไกด์
อ๋อฮะ
อันนี้หญ้าลิแพรครับ
จ้ะ
หญ้าลิแพรนี่เป็นหญ้าผู้หญิงครับ
อืม
สมัยโบราณ อยู่ภูเขานี่ไม่มี โรงพยาบาลเนาะ
อือหือ
อนามัยก็ไม่มี ก็ ผู้หญิงเนี่ยที่เวลาเกิดลูกเกิดอะไรเนี่ยเลือดลงไม่ค่อยดีก็ ลากมาตัดลากมาแล้ว เอา มันจะถ่ายไปหมดเลือดลงไม่ดีอ่ะ
อ๋อ เอามากินมาต้มเหรอคะ
เอา เอามาต้มกิน
อ๋อ เนี่ย ใบต้มดื่มบำรุงร่างกายขับนิ่วขับปัสสาวะยาลดไข้หรือยาแก้ปวด แล้วแล้วไหนคือต้นมันคะนี่เหรอ นี่เหรอ
ต้มมานี่ครับ
แต่หญ้ารีแพร์คือต้น
ยาลีแฟ
นี่ อ๋อ นี่ไงที่ขึ้นเป็น เหมือนรวงข้าวอ่ะ
และต้นไม้ที่ใช้เป็นยาพิษก็มีนะคะ
เขาว่าเนาะ เขาว่าจะเป็นไหลแดงเนาะ
จ้ะ
ไหลแดงนี่เพราะว่า ไหลแดงนี่วานปานไตเนาะแต่
เอาไปเอาไปจับปลาเหรอคะ
ปลาครับ แต่คงกีก็ตายนะครับ
อ๋อ รากใช้ในการวางยาปลาให้มึนเมา เป็นไม้เถาไม้ไม้แข็ง ใบประกอบขนนก ดอกเป็นช่อออกบริเวณซอกใบ ดอกเป็นรูปถั่วสีชมพู ผลเป็นฝักสีเขียว
ดอกจะมีข้างบนสูงเลยครับ
อ๋อป่ะ ก็คือที่ยอดมัน
อันนี้เป็น
อ๋ อ
เบตาดินครับ เบตาดินนี่ทาแผลเวลามีดบาดมืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมีเบตาดีนป่าด้วย
เบตาดิน
ก็คือปาดมาได้ยางก็เอามาทา
มาทา
เป็นยาสมานแผลช่วยห้ามเลือด
แม่ห้ามเลือกว่า
เลิศ
เดินป่าเที่ยวนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นสัตว์ป่าเลยค่ะ แต่ว่าโอ๊ตก็ยังดีใจนะคะ ที่คุณลุงล่าคาบอกว่ายังมีชะนีมือขาวกับฝูงลิงที่นี่อยู่ เพราะหมายความว่าป่าที่นี่ยังสมบูรณ์มากเพียงพอสำหรับพวกมันค่ะ
แต่ชานิงนี่มันชานิงแต่หมู่หมู่นี้มันจะอยู่บริเวณเนาะบริเวณกว้างกว้างเนาะ
จ้ะ
บริเวณกว้างนี่ถ้ามันกู้เรื่องนี่บางทีก็จะเจอ แถวๆเนี้ย
อ๋อ
บางบางวันก็จะอยู่ข้างล่างบางวันก็จะอยู่ข้างบน
อืม
ไม่ใช่อยู่จุดเดียว แต่เขากินมีที่ไหนก็ไปไปที่ห้างนะฮะ
อืม ไปด้วย
ไปไปเรื่อยๆครับ
เขาบอกว่าชะนีมือขาวเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่า เพราะฉะนั้นน่ะป่าที่ถูกทำลายจะไม่เห็น ถ้าถ้าที่นี่เห็นก็แสดงว่า แสดงว่ามี
แต่ลิงลิงนี่มีเยอะ ประมาณเป็นร้อยร้อยตัวครับ
แล้วเราจะเจอมันไหมคะ
แต่ไม่เจอครับ
อ๋อ
แต่
นั่น
มันจะอยู่ตาผาไหลหน้าครับ
อ๋อ เราก็จะได้เตรียมเก็บของนะ เดี๋ยวเผื่อมันมาถึงมาดึง
แต่ ไม่ได้ไม่ได้เจอนะครับ
ด้วยความที่อากาศช่วงนั้นเริ่มเย็นเย็นสบายสบาย การเดินป่าหาน้ำตกของทีมงานจึงไม่หนักมากนัก เส้นทางที่ออกแบบไว้ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ พอเริ่มไปเจอน้ำตกที่จุดแรก ฮ่า มีความสุขมากเลยอ่ะ ก็มีพลังขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าธรรมชาติสวยมาก งามมาก จนเราเนี่ยอยากจะใช้เวลาที่จุดนี้นานๆค่ะ ผ่านจุดแรกไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆไต่ลงมาเรื่อยๆ ข้างทางล้วนแล้วแต่สวยงาม ลำธารธรรมชาติ ถึงจะเป็นจุดเล็กๆนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ทำให้โอ๊ตเต็มอิ่ม แล้วก็จดจำความรู้สึกทั้งหมดได้มาจนถึงวันนี้ สดชื่นมากๆจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับจุดที่สวยที่สุดของน้ำตกผาดอกเสี้ยว เป็นชั้นที่เห็นน้ำตกได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ใหญ่โตสวยงามแล้วก็ทรงพลังมากๆ จนไม่อยากจะผ่านจุดนี้ไปอย่างง่ายๆเลยอ่ะ สารภาพจริงๆ เวลาไปเที่ยวหลายๆที่พอเจอจุดที่สวยที่สุดแล้ว จากนั้นความรู้สึกเราก็จะธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับที่นี่เส้นทางนั้นยังสวยแล้วก็น่าตื่นเต้นเสมอค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเจอธรรมชาติ สดใสสดใส เจอดอกไม้ป่าข้างทาง โอ๊ตได้หยุดทุกครั้งเลย ถ่ายรูปบ้างชื่นชมมันบ้างนะคะ เพราะว่าโอ๊ตไม่เคยเจอ แล้วรู้ว่ากลับบ้านเราไป ก็ไม่มีวันที่จะได้เจอแบบนี้อีก น้ำตกผาดอกเสี้ยวก็เลยเป็นที่น่าประทับใจของพวกเราทีมงานทุกคน และกับบางประโยคค่ะ คุณลุงล่าคาถามพวกเราในวันนั้น คำถามนั้นเนี่ยโอ๊ตตอบในใจไปแล้วนะคะว่าคงไม่ได้มาเที่ยวซ้ำที่นี่อีกในเวลาอันใกล้หรอกค่ะคุณลุง แต่กลายเป็นว่าวันนี้วันที่โควิด สิบเก้า ระบาด ก็ทำให้โอ๊ตอยากจะตอบลุงอีกครั้งจังเลยอะว่าถึงแม้มกราคมนี้โอ๊ตกับอีกหลายคนจะไปเที่ยวน้ำตกผาดอกเสี้ยวไม่ได้ แต่โอ๊ตจะไม่ลืมเลยค่ะว่ายังมีใครบางคนรอนักท่องเที่ยวอยู่ที่นั่นค่ะ
เสียดายไม่มีดอกเสี้ยวเนาะ
ตัวนี้ ผังดอกเซลครับ
อืมอดเลย
ครับจะจะออกเดือนมกรา
ว้า
ช่วงนี้ยัง รอรอมกรามาอีกครับ <laughs> มาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> มาหาลุง
ดอกเสี้ยวเนี่ยดอกใหญ่ครับดอกเท่ากันดอกแคครับ
อืม อ๋อ
แต่เท่ากันดอก ดอกแคเหมือนกันแต่สีขาว
นี่เหรอคะ
ใช่ใช่อย่างเนี้ย ใหญ่มันใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
นี่
มกราแล้ว มกรากุมภาเนี่ยครับ
อืม
ติดต่อกับสองเดือนเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าให้มาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกไหม
ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ คุณลุงล่าคากับชาวบ้านแม่กลางหลวงก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากจริงๆ ถือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่มีคุณค่ามากๆค่ะ ทั้งบุคลากร การอำนวยความสะดวก สถานที่ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในวันที่ฟ้าปลอดโปร่งแล้วสำหรับคนไทยทุกคน ก่อนที่ท่านจะผ่านขึ้นดอยอินทนนท์ ถ้าท่านได้ไปนะคะ ว่าอยากจะชวนทุกท่านไปเที่ยวชมน้ำตกผาดอกเสี้ยวไปสัมผัสความยิ่งใหญ่และงดงามของธรรมชาติ กับดอกเสี้ยวที่บานเต็มหน้าผา ตามคำชวนของคุณลุงล่าคา ที่รอการมาเยือนของพวกเราอยู่เสมอค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ